เผยคอมเมนต์เก็จมณีที่เข้าไปคอมเมนต์ถึงเจเจ พัชริน เรียกได้ว่าที่โลกออนไลน์ยังคงให้ความสนใจเป็นจำนวนมากสำหรับเรื่องราวของคู่รักยุค 90 เซ็นใบหย่า แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน แต่ทั้งคู่นั้นยังกับอย่างเจเจ พัฒนลินนั้นกับปิ่น เก็จมณีโดยโดนโยงนั้นถึงประเด็นดังกล่าว และยังทั้งคู่นั้นก็ยังไม่ได้ออกมาเคลียร์เคลื่อนไหวใดๆกับเรื่องราวดังกล่าว ล่าสุด TikTok ในโลกโซเชียลผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง แล้วก็ได้โพสต์ข้อความถึงเจพัชรินและปิ่น เก็จมณีคอมเมนต์กันคุยกันนั่นเอง เจใครคือครอบครัวให้สบายใจสุดๆนั่นเองปิ่น เก็จมณีไม่มาอยู่ด้วยกันหรอ และหลังจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็และเป็นคอมเมนต์ที่ผ่านมา 5 สัปดาห์แล้ว แต่ก็เมื่อคลิปดังกล่าวก็เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวเน็ตโซเชียลก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก